คือวันนี้ถึงเวลาที่ต้องกล้าพูดความจริงกับประชาชน มึงยังจะมาขี้โม้อยู่ได้เฮียว่าเก่งเศรษฐกิจไง บริหารประเทศมาสองปีแล้วเนี่ย กูยังไม่เห็นมีอะไรขยับสักเรื่องนึงใช่ไหมวันนี้ประชาชนคิดยังไงวันนี้พรรคไหนเป็นรัฐบาลเนี่ย พรรคไหนแล้วที่เป็นรัฐบาลแค่นั้น ใช่ไหมแล้วผมเห็นนะมันดีนะไปหาเสียงนะโอ้ยถ้าเลือกพรรคเราจะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นอย่างนี้เอาไอ้สัตว์แล้วตอนนี้ประเทศพรรคไหนว่าบริหารประเทศอยู่ ไม่ใช่พรรคมึงเหรอก็พรรคมึงนะ ก็บริหารอยู่แล้วไงก็ทำสิ ตอนนี้มึงเป็นรัฐบาลอยู่แท้ๆยังไม่มีน้ำยาเลย ไอ้ชาวบ้านก็เชื่อแม่งก็ไปดิครับ ใช่ไหมก็เลือกมันว่าว่าเลือกเรานะเราจะทำผมรักประชาชนเราจะทำให้ดูนี่โอ้สารพัดเลือกกันคนไทยจะหายจนพ่อกูกลับมาเมื่อไรคนไทยหายจน เป็นไง แต่แค่ไอ้ประชาชนก็ยังเสือกเชื่อมัน ผมไม่อยากจะพูดเลยนะบอกแล้วไงว่า ไอ้คนไหนนะที่แม่งไปหาเสียงนะแล้วยัง ให้นักการเมืองไปช่วยหาเสียงนะ มึงจะลงสมัครมึงก็ควรจะพูดเอง นะ มึงก็ต้องบอกเลยว่าเอ้ยเลือกกูเนี่ยนะกูจะทำให้จังหวัดเนี่ยท้องถิ่นเราจะเจริญยังไง สรุปแม่งไม่พูดเองไอ้สัตว์ไปเอาไอ้นักการเมืองจากส่วนกลางมาพูด ใช่ไหมไอ้นักการเมืองมันก็โม้อะไรแต่มันไม่ได้โม้ว่ามันจะทำให้จังหวัดมันดีขึ้นยังไง แล้วมันก็โม้แต่เรื่องของมันเนี่ย สรุปเป็นไงครับ ชิบหายทั้งประเทศเหมือนเดิม เออนี่แหละคือคนไทยแม่งไม่เคยเจ็บไม่เคยจำเตือนก็ไม่เคยฟัง เออใช่ไหม บอกแล้วไงพรรคขี้คุยมันเคยอาจจะเก่งกาจมาตอนยี่สิบปีที่แล้วนั่นน่ะ ก็ตอนนั้นโอเคแม่งประเทศเรายังไม่มีหนี้เยอะขนาดนี้ ข้าวของก็ยังส่งออกได้ดีใช่ไหมครับ อุตสาหกรรมก็ยังเต็มประเทศนะครับคนไทยก็ยังไม่มีหนี้ ประเทศก็ยังไม่มีหนี้เยอะ ท้ายสุดก็เลยใช้ประชานิยม นะให้คนไทยเสพติดการเป็นหนี้กู้ยืมกองทุนมั่งลูกยืมมันนะเอานาจำนำแปลงทรัพย์สินเป็นทุนเอานู่นไปค้ำประกันกู้เศรษฐกิจมันก็ดีเดี๋ยวแม่งมึง คนมันยังไม่เคยมีหนี้อ่ะ พอมันมีหนี้มันสนุกกับการใช้เงินนี่ครับแล้วเป็นไงครับเสพติดเป็นหนี้ตอนนี้เป็นครับหนี้ท่วมประเทศเนี่ย วนเวียนหาทางออกไม่ได้จนกระทั่งจะต้องเปิดบ่อนแล้วนี่ไง เออ นั่นไอ้พวกยาหมดอายุพวกนี้พวกกูบอกแค่พวกมึงยอมเลิกเล่นการเมืองเนี่ยนะ ประเทศแม่งเจริญแล้ว แต่พอพวกมึงยังเล่นต่อเนี่ยครับ เออเป็นไงคนที่ด่ากูไงมึงเชื่อยังไงกูบอกไอ้สัตว์พวกนี้ขี้โม้ไม่มี แค่แค่เรื่องพม่าแค่นี้มึงยังไม่มีปัญญาแก้เลย ใช่ไหมเออนะ ผมบอกเลยว่าวันนี้ครับนี่คือวาระสุดท้ายของประเทศไทย ใครจะว่ายังไงก็ช่างผมจะพูดแบบนี้แหละ ใครจะแคปข้อมูลใครจะดูตัดคลิปอะไรกูไม่สนหรอก ผมเชื่อนี่คือวาระสุดท้ายของประเทศไทย ถ้ายังอยู่ภายใต้นายกคนนี้ สอง เออ เออ นะครับ วันนี้คนไทยยังไม่รู้บทบาทตัวเองว่าเลือกอบจเลือกไปทำไมเลือกสสเลือกทำไมเลือกสวเลือกไปทำไม นะครับไม่รู้เรื่องทั้งนั้นนะก็เลือกแม่งให้เลือกก็เลือกไปมันไม่รู้เลยว่าความแตกต่างบทบาทหน้าที่คืออะไร นะ ดังนั้นวันนี้นะมึงเอานายกไร้เดียงสาขึ้นมาขนาดนี้นะ ไร้เดียงสานี่ไม่ได้หมายว่าเป็นคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะ ไร้เดียงสาทาง ทางการบริหาร คือในหัวสมองไม่มีอะไรในเรื่องการบริหาร นะครับไม่รู้ปัญญาอ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออใช่ไหมก็ถึงยอมมาเนี่ย คนที่ไม่มีภาษีภาษามารับผิดชอบในสถานการณ์โลกที่มันกำลังตึงเครียดแบบนี้ได้ไง ผมฟันธงนะนี่คือวาระสุดท้ายประเทศไทย วันนี้ตลาดหุ้นมันส่งสัญญาณชัดเจน ว่ามึงไปไม่รอด ไอ้กองทุนวายุภักษ์นี่นะนี่แหละทำให้หลายคนล่มจม แล้วกูก็อยากรู้ว่ารัฐบาลจะรับผิดชอบยังไง ไม่มีใครกล้าพูดแบบนี้หรอกครับผมกลัวผมเกรงใจรัฐบาล เออ อ่ามันกลัวกันไปหมดอ่ะแต่ผมไม่รู้จะกลัวมันทำไมอ่ะ อ่า อ่าประเทศเรานี่นะนะเมื่อเช้าตลาดหุ้นชัดเจนฟ้องเลยว่า มันตกขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะตกต่อเพราะอะไรครับก็ผมบอกแล้วว่าตลาดหุ้นเราแม่งปั่นกันจนราคาแพงเกินจริง ใช้การปล่อยข่าว แล้วใช้การใช้กองทุนก็ไปอุ้มไปปั่นไปซื้อซึ่งวันนี้ราคา พี อี นะ พี อี คืออะไรครับ Price for อะไร per on นี่อะไร earning ก็คือนะราคาต่อผลตอบแทนนะครับมันสูงบางทีแม่งไม่รู้กี่ร้อยเท่า แล้วให้มึงลงทุนไปนี่นะลำพังเงินปันผลที่มึงได้เนี่ยกับราคาหุ้นเนี่ยบางทีใช้เวลาร้อยปีเนี่ยไอ้สัตว์ก็จะได้เงินคืน <laughs> มันจะเป็นหุ้นดีได้ไงนะเพราะว่าราคาหุ้น กับผลตอบแทนมันต่างกันเยอะเหลือเกินอ่ะการลงทุนในบริษัทเราเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะบางทีเราได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะใช่ไหมคุณลงทุน สองพัน คุณอาจจะขายได้ สี่พัน นะนี่คือกำไรเห็นๆนี่คือการทำธุรกิจใช่ไหมแต่การเอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นน่ะ ไอ้ผลตอบแทน เงินปันผลห้าสิบสตางค์ต่อหุ้น ใช่ไหมมึงลงทุนไป อ่ารุ่นหุ้นละหุ้นละอะไรร้อยหนึ่งหุ้นละร้อยบาท ซื้อมาร้อยหุ้น แสนบาท นับได้เงินปันผลหุ้นละห้าสิบสตางค์ ได้ห้าสิบบาท เห็นไหม โจคือแบบฉะนั้นวันนี้นะตลาดหุ้นเราเนี่ยมันไม่ได้เล่นกันที่เงินปันผลนะ มันเล่นกันที่อะไร market cap นะรู้จักไหมเนี่ย คือหุ้นสิบบาทมาอยู่ขึ้นไปยี่สิบบาทนี่กำไรทันทีเลยถ้าขายก็ได้ร้อยกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้ววันนี้นะมันก็เลย ไม่ได้การลงทุนเนี่ยมันควรจะเป็นการลงทุนระยะยาว ใช่ไหมแล้วก็กินเงินปันผล จากอะไรจากผลประกอบการแต่นี่ไอสัตว์แม่งหุ้นแม่งขึ้นบางทีมึงขึ้นด้วยอะไรกูก็ไม่รู้ ก็เหมือนการพนันของคนรวยนั่นแหละ เพราะวันนี้หุ้นมันขึ้นยังงงมันขึ้นอะไรลงยังไงก็เหมือนไอ้คริปโตเหมือนกันมันขึ้นเพราะอะไรลงอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นไหมก็อยู่ที่เจ้ามือจะปั่นครับ ปั่นให้ขึ้นปั่นให้ลงได้หมดอ่ะ อันนี้ตลาดหุ้นเราเนี่ย บางทีหุ้นมันขึ้นมาเนี่ย ผลประกอบการมึงไม่ดีหุ้นมึงมาได้ยังไงวะอ๋อมีข่าวว่าจะไปลงทุนตรงนั้นจะไปลงทุนตรงนี้จะมีเงินอันนั้นมานี้จะมีลูกค้าอย่างนั้นกำลังจะเซ็นสัญญากันนี่เลยหุ้นก็ขึ้นไปรอแล้วไง ไอ้แมงเม่าก็บินตามกันเป็นฝูงเลยครับว่าโอ้หุ้นกำลังขึ้นเว้ยตะดานเขียวปี พอถึงเวลาพอแดงอันนี้แดงเถือก ดังนั้นคนที่แม่งไม่มีความรู้เรื่องหุ้นผมเตือนเลยนะอย่าไปยุ่งกับแม่งเลยนะเจ๊งแน่นอน เพราะว่าไอ้ตลาดหลักทรัพย์เรานะ มันก็แค่ต้องการจะสร้างภาพ พอหุ้นตกเนี่ยก็ต้องหาทางที่อะไรประคับประคองมึงไม่ยอมนะมึงปล่อยไอ้บริษัทหลอกลวงอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เต็มไปหมดอ่ะ เออฉะนั้นวันนี้นะก็กลายเป็นทุกข์ของคนรวยละ เออทำไมเราเคยส่งออกส่งออกดีนี่ครับก็มีการจ้างงานเพราะโรงงานแม่งก็ต้องผลิตสินค้ากันทั้งวันทั้งคืนนะคนก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยเงินเดือนก็ออก โอ ที ก็ได้นะครับรายได้เข้าประเทศก็ดีเก็บภาษีก็ได้เยอะเศรษฐกิจก็ดีนะส่งออกดีเอาภาคเกษตรดีอีกเอาราคาข้าวดีราคาผลผลิตส่งออกดีผลไม้ดีนะครับ ก็ได้อีกเออ การท่องเที่ยวดีโอนักท่องเที่ยวบินมาเที่ยวประเทศไทยมาถึงก็มาจองโรงแรมมาจ้างทิปเด็กเสิร์ฟไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เหมารถจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้ากลับประเทศเศรษฐกิจก็ดีอีกใช่ไหมครับอ่า ตลาดหุ้นโอ้ดีมากเลยเพราะอะไรครับ ผลประกอบการ แม่งดีนี่กำไรดีโอ้บริษัทแม่งจ่ายผลเงินปันผลดีมากอ้าวนักลงทุนก็เห็นเอ้ยตลาดหุ้นไทยสดใสก็ขนเงินเข้ามาอีก ก็เจริญรุ่งเรืองเลยเศรษฐกิจขยายตัวอันนี้ดีอยู่แล้วเพราะมันดีทุกทุกด้านครับ มันเกี่ยวเนื่องกันไง เออแต่ตอนนี้ออกก็ตายท่องเที่ยวก็ตายมึงจะให้ตลาดหุ้นดีจะเป็นไปได้ยังไงเยี่ยมมึงหลอกลวง เพราะตลาดหุ้นก็คืออะไรก็คือบริษัทที่ทำธุรกิจในประเทศไทยประเทศไทยไม่มีกำลังซื้อแล้วธุรกิจมันจะดีได้ไงวะกูยังงงชิบหาย นั่นเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าส่งออกแบบนี้ นะครับท่องเที่ยวแบบนี้แล้วตลาดหุ้นมันจะดีมันจะเป็นบวกส้นตีนนะ กูให้โคตรพ่อคนแม่ที่จบจากสถาบันไหนมาก็ เออ นั้นวันนี้เราไม่ยอมรับความจริงกันทันทีแล้ววันนี้คุณก็เห็นอยู่ว่านักการเมืองไทยเนี่ย มันมาเล่นการเมืองกันจริงๆน่ะ นี่ชัดเจนเลยว่าการเลือกตั้งอบจที่ผ่านมาครับ การคัดคนลงสมัครเนี่ยมันไม่ได้เลือกที่ความรู้ความสามารถ เออ ใช่ไหมแล้วมันก็ยังไม่รู้บทบาทด้วยว่า ทำไมพวกมึงถึงต้องไปเอาไอ้พวกบ้านใหญ่ผู้มีอิทธิพลอะไรมาเนี่ยก็นี่ไง และไอ้พวกนักการเมืองจากนั้นก็แห่ก็ไปลงไปแย่งชิงกัน ทั้งนี้มันควรจะปล่อยให้เป็นการกระจายอำนาจเป็นเรื่องของท้องถิ่น นะครับการเมืองท้องถิ่นกับระดับชาติไม่ควรจะเกี่ยวเนื่องกันนะ อ่ามันควรจะตัดตัดสิทธิ์ไม่ให้หมดอ่ะเพราะวันนี้นะไอ้คนลงสสสอบตกก็ไปลงอบจลงอบจสอบได้ทีนี้วันนี้ก็มาลงสส คือ แม่ง คือเอาเลยกูจะต้องมีตำแหน่งทางการเมืองอ่ะตำแหน่งก็ได้สสไม่ได้กับอบจอบจไม่ได้กับสสก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะ อ่ามันก็เนี่ยก็ยาหมดอายุทางนั้นนั่นแหละ นะไปตรงไหนได้ก็เอาตรงนั้นน่ะ นะกลายว่าวันนี้นะการเมืองคือการลงทุนน่ะ เมื่อลงทุนมันก็ต้องถอนทุนเนี่ยพี่น้อง ใช่ไหม ทุ่มเงินทุ่มทองกันคุณเห็นไหมครับโอ้โหขนคนตั้งเวทีไอ้ที่มานั่งฟังเนี่ยนะรับเงินทั้งนั้นนะใครจะมานั่งฟังนักการเมืองโม้วะ ใช่ป่ะโอ้โหแม่งมีนะมาบรรดาพ่อนายกไปปราศัยคนแม่งมานั่งฟังกันเต็มไปหมด เป็นไปได้เหรอพี่น้อง นะไม่ใช่คอนเสิร์ตไอ้ชิบหาย มาฟังขี้ฟันนักการเมืองเนี่ยนะ เออดังนั้นจ้างมาฟังหัวละสามร้อย เอาพันคนก็เท่าไหร่ละ เออ ใช่ไหมครับพันคนเท่าไหร่ละ ถ้าหัวละสามร้อยคุณพันคนเท่าไหร่แล้วแค่พันคนนะที่มานั่งฟังตบมือคอยตบมือเนี่ย แล้วมันมีแต่มันต้องขนนี่ไง และคนที่จะไปเกณฑ์คนมาก็ต้องได้เงินเหมือนกันนะนั้นเงินมันสะพัดมากเลย คุณเชื่อหรือว่าเวลามีนักการเมืองมาตั้งเวทีปราศัยแล้วชาวบ้านแม่งจะหอบลูกจูงหลานหอบเมียหอบเมอเนี่ยมานั่งฟังคุณเชื่อเหรอ เห็นไหมครับ มันมีไหมเออถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยเออแม่งกูแม่งขนาดเสียตังค์คนก็ไปกันนะแต่นักการเมืองเนี่ยนะ มึงจะไปฟังคนนั่งฟังเนี่ยก็ดีกว่าไปแบกตัดอ้อยรับจ้างตัดอ้อยในวันละสามร้อยอ่ะ แต่นั่งตบมือได้ห้าร้อยเงี้ยใครจะไม่มาวะ นะครับนั่งตบมือเฉยๆนะครับสับประงกมากเลยมั่งก็นั่งฟังไป นะครับไม่กี่ชั่วโมงหรอกได้ละดีกว่าไปนั่งแบกข้าวแบกข้าวสารขุดดินใช่ไหมครับนั่นก็เลยกลายเป็นครับธุรกิจรับจ้างขนคนไปฟังนักการเมืองโม้ครับ ทำไมผมรู้กูก็เคยเป็นนักการเมืองนะครับ นะ ผมเคยนะ ไอ้ลูกพรรคก็ตั้งเวทีให้ ใช่ไหม อ่าแล้วมันก็บอก ถามผมว่าให้หัวเท่าไหร่อะไรหัวเท่าไหร่ ไอ้คนที่จะมาฟังไงเอ้า ไอ้ที่กูไม่ได้เรียกร้องนะว่ากูจะหาเสียงในการใช้มือถือ ผมหาเสียงผมบอกเฮ้ยตอนที่ผมจะเล่นการเมืองนะกูจะไม่ออกไปหาเสียงนะกูไม่ชอบ กูร้อนกู นะกูบอกกูจะไม่มีทางขึ้นท้ายรถกระบะหาเสียงนะให้กูไปเดินตามถนนกูก็ไม่เอากูนั่งไลฟ์สดอยู่นี่นะเลือกก็เลือกไม่เลือกก็เลือกไม่ต้องเลือกเพราะกูปาร์ตี้ลิสต์ ไอ้ลูกพรรคก็ไม่ยอมเอง น่าพี่มาร์คมาเป็นขวัญและกำลังใจลูกพรรคหน่อยเอาไปก็ไปอ่ะ กูก็ทรมานผืนทรกรรมอะไรเพราะมติพรรคมันต้องให้ผมจะต้องออกไปช่วยลูกพรรคหาเสียง ไอ้กูก็บอกเฮ้ยกูหาเสียงนั่งที่บ้านกูพูดทีเดียวไม่ไปทั่วประเทศนะนะแต่ถ้าไปตามจังหวัดนี่เดินไปเจอแม่ค้าตลาดสดก็ไม่กี่ร้อยคนหมดไปแล้วหนึ่งวันเหนื่อยก็เหนื่อยเพลียก็เพลีย แม่งก็ไม่เอาอ่ะเราจะเอากันแบบนี้โอ้ย อ่ะเราก็ต้องยอมทำใจเพื่อขวัญและกำลังใจลูกทีม ผมก็เดินสายนะสองเดือนโอ้ไปทุกจังหวัดแม่งนอนคืนละไม่กี่ชั่วโมงเหนื่อยชิบหาย และในบางจังหวัดนะ ไอ้ผู้สมัครก็พอมีพลังหน่อย ก็อยากจะตั้งเวที อ่า เราก็บอก เอาตั้งเวทีแล้วผมขึ้นไปปราศัยเอาก็เอาเอาวะ ไอ้เราก็นึกว่าแม่งพอตั้งเวทีแล้วอยู่คนแม่งมานั่งรอฟังที่ไหนได้มีแต่หมานอนอยู่สี่ห้าตัวที่หน้าเวที ผมก็ถามว่าเอ้ยเอาเหี้ยแล้วไหนไม่เห็นมีคนแล้วคุณมาให้ผมปราศัยให้ใครฟังก็มีแต่หมานอนเอานะระดับพี่มาร์คพูดไปเดี๋ยวคนก็มากันเองไอ้เหี้ย ผมต้องปราศัยให้หมาฟังอ่ะ นี่เรื่องจริงนะเว้ยนะไอ้พวกที่เคยไปกับผมคุณรู้ดีใช่ไหมก็เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้มีการจัดตั้งไม่ได้มีการขนคนอ่ะ ต้องใช้ถ้าเกิดจะเอามาเอามาพอเป็นหน้าม้าก็ต้องขนคนเอาขอราคาพี่มาร์กนี่ราคาพิเศษนะ เอาหัวละสามร้อย ได้มาหลอมแหลมหลอมแหลมก็หมดตูดแล้ว แล้วก็มาพอเป็นพิธี ตบมืออ่ะไอ้หลอกเข้ามาส่วนหนึ่งนะไอ้จ่ายตังค์จริงกับส่วนหนึ่ง นะก็นั่นก็เลยกลายว่าอะไรครับไอ้พวกที่ได้เงินแล้วพอจบปราศัยก็เพ่นเงินแล้วไอ้พวกที่ยังไม่ได้รอต่อแถวหลังเวที เดี๋ยวคุณมาร์กจะแจกเงินพ่อไอ้สัส มึงจะบ้าแล้วยังกูติดคุกเลยเด้ เออ นี่คือเรื่องจริงนะครับดังนั้นวันนี้นะไอ้พวกไหนนะพี่จะตั้งเวทีไม่เอาแล้ว นะบางคนบอกอ้าวตั้งเวทีผมมันก็ไม่ขัดนะผมยินดีไปพูดให้คุณ แต่พี่ต้องต้องจ่ายเงินค่าค่าจ้างคนมาฟังเอาไอ้เหี้ยแล้วกูจะพูดอะไรอ่ะ กูนั่งพูดอยู่ที่บ้านเนี่ยคนอยากฟังเยอะแยะ แต่ถ้าไปตั้งเวทีไหนจะต้องค่าเช่าเวทีต้องเสียเงินขนคนมาฟังไอ้กูไม่เอากูอายเขาแล้วมันก็พูดไม่ออกกันแล้วนะเพราะไอ้คนที่มาฟังเนี่ย มันคือคนที่จ้างมาฟังอ่ะ เออแล้วแล้วใครจะไปพูดออกคุณนึกออกไหมครับก็ไอ้คนที่มามันไม่ได้มาเพราะอยากจะฟังเราพูดนะมันมาเพราะมันจ้างแล้วก็รอกันมึงเป็นภาษาจบกูรับตังค์กลับบ้าน แล้วอะไรนะไม่รู้ไอ้พวกที่คนที่เป็นสัญญาเนี่ยเขาเนี่ย แม่งไป เบี้ยวเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะผมก็โอ้ยนี่แหละคือการเมืองไทยมันคือธุรกิจ ผมนึกเห็นไอ้พวกที่ขึ้นเวทีเย้เย้เย้มึงพูดออกได้ไหมมึงก็รู้อย่างพวกนี้หน้าม้า เออ อ่า นั่นการเมืองบ้านเรานะมันก็เป็นอยู่แค่นี้แหละมันก็ไม่มีอะไรก็คือนักการเมืองก็ คือการลงทุน เจ้าของพรรคก็พยายามจะไปติดต่อบ้านใหญ่ผู้มีอิทธิพลคนมีชื่อเสียง มาลงเลือกตั้ง จนวันนี้นะประชาบ้านก็ไม่รู้ว่าตรงไหนให้ไปเลือกตั้งกันเลือกทำไม เมื่อคิดอะไรไม่ได้นะ ก็ เอา เลือกใครที่ก็ได้ที่ให้เงินกูจบเพราะว่ากูก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไมอ่ะ ไม่รู้จะเลือกใครอยู่แล้วเอาใครแม่งมาก็ อ้าวไหนรับตังค์มันมาแล้วก็นั่งฟังมันหน่อยอ้าวอ๋อมันก็พูดดีนี่ว่าอ้าวมีแต่น้ำลายไง ก็เลือกเลือกแม่งไปนะก็ไม่รู้จะเลือกใครก็จำคนเดียวที่ไอ้คนที่มันจ่ายเงินให้กูมาฟังนี่แหละก็เลือกมันนี่แหละ สรุปเออไอ้คนที่ไม่มีเงินจ้างคนมาฟังก็ไอ้คนชาวบ้านก็ไม่รู้จะเลือกใครอยู่แล้วด้วยนะใช่ไหมพอมีเออไอ้นี่มันพูดดีเว้ยก็เลือกมันมันก็ชนะฉะนั้นการขนคนมาฟังมันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละ แต่ถามว่าด้วยอุดมการณ์หรือเปล่า เออ